สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY CHANNEL อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมกล้วยหอมกันครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY CHANNEL และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยเราจะเตรียมกล้วยหอมทั้งหมด200 กรัมสำหรับกล้วยหอมที่ผมเลือกใช้ก็จะสุกงอมประมาณนี้เลยครับเพื่อความหอมและความหวานอร่อยครับ ต่อไปผมจะใส่น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลเฉาก๊วย 50 กรัม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา แล้วเราก็ทำการปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเทใส่ในชามผสมครับ ต่อไปเราจะใส่ไข่แดงเบอร์ 2 4 ฟอง น้ำมันรำข้าว 50 กรัม แล้วใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ พอสังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเติมกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาแล้วก็คนส่วนผสมต่อให้เข้ากันดีครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับวันนี้ใช้เป็นแป้งเค้ก120 กรัมผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วเราก็ทำการร่อนแป้งลงในชามผสมได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือสังเกตว่าหมดเม็ดแป้งครับก็ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวพักเอาไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตีเมอแรงกันครับโดยเราจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด4ฟองเป็นไข่ขาวที่แยกออกจากไข่แดงเมื่อตอนต้นครับแล้วเติมครีมออฟทาทาลงไปเศษ1/4ช้อนชาหรือใช้เป็นน้ำมะนาวแทนก็ได้เช่นกันครับจากนั้นเราจะเปิดเครื่องตีด้วย speed กลางตีจนกว่าไข่ขาวของเราเริ่มเป็นฟองละเอียดพอได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป50 กรัมโดยแบ่งทยอยใส่เป็นทั้งหมด3รอบครับในการใส่น้ำตาลทรายแต่ละรอบเราจะเว้นเวลาอยู่ที่ประมาณ20 วินาทีพอเราใส่น้ำตาลทรายลงไปจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อจนกว่าไข่ขาวของเราตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ครับ ก่อนที่จะนำไปใช้งานผมจะตีตัดฟองอากาศด้วย speed ต่ำสุดอีกประมาณ30 วินาทีถึง1นาทีครับเราก็จะได้เมอแรงที่มีความเนียนนุ่มและเงาสวยงามเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะนำเมอแรงที่เราตีเสร็จเรียบร้อยแล้วมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราพักเอาไว้ครับโดยเราจะแบ่งเมอแรงออกเป็นทั้งหมด3ส่วนโดยส่วนแรกเราจะแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งและใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันสักประมาณ 70-80% ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่เมอแรงส่วนที่2ลงไปครับแล้วใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับ สุดท้ายเราก็ใส่เมอแรงที่เหลือลงไปทั้งหมดครับและรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเราจะต้องตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกันครับการผสมเมอแรงทั้ง3รอบเราจะต้องใช้ความเบามือในการผสมและใช้เวลาไม่นานครับพอเราสังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเดี๋ยวเรานำไปเทใส่พิมพ์กันครับวันนี้ผมใช้เป็นพิมพ์ขนาด9x9 นิ้วและรองด้วยกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ครับ จากนั้นเราก็ใช้ไม้พายเกลี่ยหน้าเค้กให้เสมอกันทั้ง4มุมครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้ตะเกียบวนเพื่อตัดฟองอากาศและทำให้หน้าเค้กของเราเสมอกันครับและก่อนที่เราจะนำเค้กเข้าอบผมจะกระแทกพิมพ์สักประมาณ 2-3 ครั้งเพื่อตัดฟองอากาศอีกครั้งแล้วเราก็นำเค้กเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีหรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านครับ และตอนนี้เค้กของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนำออกจากเตาและกระแทกพิมพ์สักประมาณ 2-3 ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กครับแล้วพักเค้กทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีแล้วค่อยนำออกจากพิมพ์กันครับพอครบเวลาผมก็จะใช้มีดกรีดขอบเค้กทั้ง4ด้านครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำเค้กไปคว่ำลงบนตะแกรงได้เลยครับ แล้วเราก็จะค่อยๆยกพิมพ์ออกจากเค้กแล้วก็แกะกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ออกครับ จากนั้นเราก็กลับด้านเค้กอีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็พักเค้กทิ้งไว้จนกว่าเค้กของเราเย็นสนิทครับ ในระหว่างที่เรารอเค้กของเราเย็นสนิทเราไปตีวิปปิ้งครีมกันครับ โดยวันนี้เราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy ทั้งหมด 100 กรัม แล้วก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปนิดหน่อยครับ แล้วเราก็ตีวิปปิ้งครีมด้วย speed สูงสุดจนกว่าวิปปิ้งครีมของเราตั้งยอดแข็งครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็นำวิปครีมใส่ถุงบีบและแช่ตู้เย็นเตรียมเอาไว้ครับ พอเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมของเราเย็นสนิทแล้วผมก็จะใช้มีดตัดแบ่งครึ่งครับ สำหรับเนื้อเค้กชิฟฟ่อนของเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็จะบีบวิปครีมลงไปลงบนเนื้อเค้กของเราให้ทั่วครับ แล้วก็ใช้สปาตูล่าปาดครีมให้พอเรียบครับ แล้วเราก็นำเนื้อเค้กอีกหนึ่งชิ้นครับมาประกบให้เรียบร้อยครับ ถ้าเราเห็นช่องว่างว่าครีมน้อยจนเกินไปเพื่อนๆสามารถเติมครีมได้ครับ แล้วเราก็ปาดครีมด้านข้างให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมของเราไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวดีครับ พอเราแช่เย็นจนครบเวลาแล้วเค้กของเราก็เซ็ตตัวดีเดี๋ยวเรานำเค้กมาตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมกันครับ โดยเราจะเริ่มจากตัดแบ่งครึ่งเค้กกันก่อน จากนั้นเราก็จะตัดทะแยงมุมประมาณนี้ครับ สุดท้ายเราก็จะตัดทะแยงมุมอีกด้านหนึ่งเราก็จะได้เค้กทั้งหมด 8 ชิ้นครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมกล้วยหอมของเราในวันนี้ครับ และสุดท้ายเดี๋ยวผมนำเค้กไปใส่กล่องให้เพื่อนๆดูกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นกล่องเบอร์ 104 แล้วผมก็จะรองด้วยกระดาษห่อแฮมเบอร์เกอร์ครับ แล้วเราก็นำชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมของเรามาวางเป็นลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับกล่องนี้จะใส่ได้ทั้งหมด 2 ชิ้นพอดีเลยสำหรับกล่องไซส์นี้เบอร์ 104 เราสามารถปิดฝากล่องได้พอดีเลยครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสติกเกอร์ของร้านก็นำมาติดที่กล่องเพื่อเพิ่มความสวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากสนับสนุนวัตถุดิบอุปกรณ์ในการทำคลิปครั้งต่อไป สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ